สวัสดีค่ะท็อปสิบเบียน เป็นเรื่องปกติที่สัตว์โลกต้องมีการสู้บูระห่ำแต่บางทีก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมบางตัวแค่เห็นหน้าก็เตรียมแยกเขี้ยวใส่กันแล้ว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ปกติดีแท้ๆ อย่างเช่นจระเข้กับช้าง เจอกันทีไรพร้อมบวกทุกทีอย่างกับไม่ชอบหน้ากันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว เออ ว่าแต่ทำไมกันนะ ถ้าอยากรู้เหตุผลแล้วก็ไปหาคำตอบกันได้ในคลิปนี้เลย จระเข้กับอนาคอนดา อีกหนึ่งมวยถูกคู่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ระหว่างจระเข้กับอนาคอนดา ที่ทั้งสองชนิดต่างก็พยายามหลีกเลี่ยงซึ่งกันและกันเสมอ ทั้งๆที่ดูทรงแล้วจระเข้น่าจะมาเหนือกว่าแท้ๆ แต่ส่วนใหญ่มักเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ โดนงูกินซะก่อน ดูอย่างในคลิปนี้สิคะ ไอเคโดนงูรัดจ้า นี่ไม่ใช่ฝันเจอเนื้อคู่ มันคือเรื่องจริงที่นักวิจัยถ่ายเอาไว้ได้ เป็นจระเข้เคแมน โดนอนาคอนดาพันรอบคอและตามตัว นอนนิ่งอยู่ริมตลิ่ง จุดเริ่มต้นเป็นไงไม่รู้ รู้แต่ว่าพวกมันพยายามหาทางให้อีกฝ่ายยอมปล่อยสักที สงสัยคงจะคุยกันไม่รู้เรื่อง สองตัวนี้ก็เลยไม่ไปถึงไหนสักที นักวิจัยสันนิษฐานว่าจระเข้คงกะจะกินงูแหละ แต่คงเอาไม่อยู่ ก่อนจะถูกรัดเอาไว้จนมีสภาพอย่างที่เห็น หลังจากยื้อยุดกันนานนับชั่วโมง ผลสุดท้ายได้ข่าวว่าทั้งคู่เกิดอาการอ่อนแรง ก่อนจะแยกย้ายไปทางใครทางมัน ช้างกับจระเข้ ถ้าให้โหวตสัตว์บกที่ส่งพลังแน่นอนว่าช้างต้องยืนหนึ่ง แต่ทำไมทำไมลงน้ำทีไรต้องฮึมแห่ใส่กับจระเข้ทุกที มันมีซัมติงอะไรกันนะ สาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเปิดศึกกันนั้น เรื่องมันก็มาจากการที่จระเข้เป็นสัตว์สายซุ่มใต้น้ำตามธรรมชาติ พอได้ฤกษ์งามยามดี มันถึงจะกระโจนขึ้นมางับเราสัตว์ที่กำลังพักผ่อนริมฝั่งอย่างไม่ทันระวังตัว และแน่นอนว่าช้างเป็นสัตว์ที่ชอบมาเล่นหรือกินน้ำตลอด โดยเฉพาะลูกช้างนี่แหละโดนกันบ่อยมาก ทำให้พ่อแม่ช้างเคืองหนัก ไอเคมาปุ๊บ พวกมันจึงลงฝ่าเท้าอรหันต์ปั๊บ ตืบได้เป็นตืบอะบอกเลย แต่อย่าคิดนะว่าเคจะยอม ถ้าสบโอกาสก็งับงวงได้เหมือนกันนะจ๊ะ เรียกว่าคู่นี้เขาสูสีเอาเรื่อง เอาเป็นว่าอย่าเผลอตัวละกัน ไม่อย่างนั้นอาจจะเจ็บหนักได้โดยไม่รู้ตัว หมีกริซลี่กับหมาป่า พื้นที่ป่าก็กว้างใหญ่ แต่ด้วยนิสัยของเจ้าหมีกริซลี่ที่ชอบเดินทางไปทั่วบริเวณโดยไม่สนใจว่าเจ้าถิ่นจะเป็นใคร เลยมักตกไปเหยียบถิ่นของเจ้าหมาป่ากันอยู่บ่อยๆ และแน่นอนว่าอีกฝ่ายก็ไม่พอใจ ตัวใหญ่กว่าแล้วไง ก็ต้องปกป้องฝูงและลูกน้อยจากผู้บุกรุกเหมือนกันนะเฮ้ย แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมหมีจึงชอบแวบเข้าไปในถิ่นหมาป่า นั่นก็เพราะกลิ่นของเนื้อและกระดูกที่พวกหมาป่าล่ามาเพื่อป้อนอาหารให้ลูกๆ ดึงดูดให้หมีกริซลี่ตามมาจนถึงรังนะสิ จึงไม่แปลกที่พอเจอหน้ากันแล้วหมาป่าจะหึ่มแห่ใส่อีกฝ่ายจากความหวงอาหาร ขณะที่หมีเองก็คงหิวและพร้อมชุบมือเปิบเช่นกัน แต่อะอะอย่าลืมนะว่าที่นี่ระบบหมาหมู่จ้า ต่อให้ใหญ่มาจากไหนหมีตัวใหญ่ก็อาจกลายเป็นเหยื่อได้เช่นกัน ส่วนผลแพ้ชนะของจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละฝ่ายแล้วละว่า จะไปต่อหรือพอแค่นี้